พระพุทธเจ้าทรงตรัสถึงเหตุที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหว 8 ประการมีอะไรบ้างมาฟังกันค่ะ ข้อ 1 เกิดจากลมใหญ่เคลื่อนตัว เวลาที่ลมพายุพัดแรง ย่อมทำให้น้ำกระเพื่อม น้ำที่กระเพื่อมย่อมทำให้แผ่นดินไหวตาม ข้อ 2 เกิดจากบุคคลผู้มีฤทธิ์ทำให้เกิด ข้อ 3 พระโพธิสัตว์จุติจากสวรรค์ ข้อ 4 พระโพธิสัตว์ประสูติ ข้อ 5 พระโพธิสัตว์ตรัสรู้ ข้อ 6 พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมจักร ข้อ 7 พระพุทธเจ้าทรงปลงอายุสังขาร 8 พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ซึ่งเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย แต่เป็นเพียงแค่สัญญาณบอกเหตุที่เกิดขึ้นเท่านั้นค่ะ ส่วนเหตุการณ์การประสบภัยที่เกิดขึ้น ก็เกิดจากกรรมของแต่ละคนที่ดึงดูดให้ไปพบเจอกับเหตุการณ์นั้นๆนะคะ ถ้าเราเป็นชาวพุทธเชื่อในเรื่องของกรรมนะคะ ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวทั้งดีและชั่ว และสำหรับเหตุการณ์นี้เราก็ได้มาเจริญมรณานุสติทำให้รู้ว่าความตุยอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกของเรานั่นเองค่ะ